สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่เรา มาร่วมกันทำกิจกรรมของศูนย์ซ่อมแชร์นะครับ ทางเรา Dog Rider นะครับบูรณาการร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติ UTHAITHANI โดยผอ.ราตรีเอกพงศ์ผมรองปลัดชาติหมานายพิชาติเอี่ยมประภัยนะครับ แล้วก็กองบอย ข้างหลังรองประธานกลุ่ม แล้วก็สมาชิก Dog Rider รวมทั้งภรรยา แล้วก็ร้านโทรศัพท์ที่ชื่อเสียงดังที่สุดในแถวท่าน้ำอ้อย ร้านเอกนะครับ ซ่อมฟรีบางอย่างนะครับ จอแตกฟรีจะเลี้ยงข้าวด้วยนะครับ วันนี้ในโอกาสได้มา ได้รับการร้องขอจากคุณกิมไลท์นะครับ ว่าได้ พบว่า น้องยุทธนา บุญเทียนนะครับอายุ 29 ปีบุญเทียนนะครับ เลขที่ 72/4 หมู่ 3 ตำบลหนองหลวงนะครับ น้องคนนี้ ประสบอุบัติเหตุนะครับ เป็นเหมือนผมคือเป็นเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบแต่ถ้าผมเป็นรุนแรง heat stroke นะครับ คือเหตุการณ์นี้ก็อยู่กับเจ้าที่คุมประพฤตินะครับจินโชติอยู่ในเหตุการณ์ที่ผมล่วงไปคือเข้าใจว่า มันช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ทันเลย หนักล่วงลงล้มปุ๊บนั่นต่างๆไปโรคหนึ่งก็เรียกภัยเงียบนะครับ วันนี้ก็ได้ รับการมติอนุมัติจากของศูนย์ซ่อมวีลแชร์ นะครับ ว่าให้การช่วยเหลือเรื่องแพมเพิร์สเพราะน้องเขาจะเป็นใช้แพมเพิร์สวัน 2-3 ชิ้นนะครับ วันนี้ก็เลยได้ นำแพมเพิร์สมา มอบให้น้องยุทธนานะครับมูลค่า 2,000 บาทแต่ถ้าเดือดร้อนหรือว่าจำเป็นไงพ่อเต็มที่ก็ส่งข่าวไลฟ์พ่อชื่ออะไรนะครับพูดก่อน
บุญลือบุญเพียร
คุณพ่อชื่อบุญลือบุญเพียรอายุ
55
55 โอ้โหแก่ผมปีหนึ่ง <laughs> นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน แล้วก็สมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ ท่านผอ.กล่าวอะไรกับเพื่อนสมาชิกหรือไหม
ค่ะก็ ในนามสำนักงานประพฤติจังหวัดUTHAITHANIนะคะกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะคะก็มีความยินดีนะคะที่ได้มีส่วนร่วมนะคะในกับศูนย์ซ่อมบำรุงวีลแชร์แล้วก็ Dog Rider นะคะในการช่วยเหลือนะคะผู้พิการผู้ยากไร้นะผู้ด้อยโอกาสทั้งในของจังหวัดUTHAITHANIและจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ด้วยความยินดียิ่งว่าภารกิจเราก็ ทางกระทรวงก็เน้นย้ำว่าให้ช่วยเหลือนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ศูนย์ซ่อมบำรุงวีลแชร์นะคะ Dog Rider แล้วก็ทางคุณหมอนะคะที่ให้คุมประพฤติUTHAITHANIมีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับเดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำตามพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมราชบพิตรนะครับทรงกล่าวไว้ว่า งานช่วยเหลือคนพิการ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากจะเป็นนะครับ ก็รวมๆก็คือหนึ่งท่านทรงสั่งว่า ไม่ควรทิ้งใครไว้ข้างหลังคนไทยนะครับ ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำ ครับขอบคุณครับ